สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ มืดฝนมาแล้วค่ะ 4 โมงแลงนะคะ ฝนนะคะ มืดแล้วค่ะ จะมาฮอดอยู่บ่นี้ หรือว่าจะเบนเบียงไปทิศทางใด แล้วแต่ลมนะคะ ถ้าลมไปทางไหน ฝนก็ไปทางนั้นนะคะ ดูนะคะ มืดมืด ฝนตกแล้ว ทางโน้น ส่วนทางนี้ยังไม่ตกนะคะ ส่วนทางนี้ โคกระบือก็มาแล้วนะคะ กระบือกำลังมานะคะ นี่ค่ะ มืดฝน เข้าทันบ่ เข้าคอกทันบ่ ค่ำมืด ยังบ่ค่ำบ่มืด มืดฝนมาก็ได้เอามาแล้วนี่ เจ้าทุยลุยทุ่ง นี่ค่ะ โอเคค่ะ ทางนี้มืด มืดฟ้ามัวดินมาเลย โอ้ ลมมาแล้วค่ะ ลมมาแล้วค่ะ โอ้ มาแล้วค่ะ ลมมาแล้ว บางที่ก็ลมมาก็บ่มีฝนนะคะ ถ้าลมมา พัดเร็วแล้วก็ไปเร็วนะ บางที่ก็มาเต็มๆ นะคะ พอดี ขาวๆ นะ ฝนเบิดแล้วค่ะ ฟ้ามืด แล้วก็ฝนข้างล่าง ฝนลม มาธรรมดาเด้อค่ะ อย่าลมแฮง มาแบบตกแบบคักๆ นะ ตกแบบเรียบร้อย ไม่ต้องมีฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ไม่ต้องมีลม ธรรมดา อยู่ทางไหนก็ธรรมดา ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ปลอดภัย ผู้ไปผู้มา ผู้อยู่ท่งอยู่คังนะคะ ให้ปลอดภัยทุกคนเด้อค่ะ เพราะว่าฟ้าปีนี้น่ะ ฟ้าจะแฮงนะคะ ลมก็จะแฮง ไปทางใดก็จะเปรี้ยงจะปางนะคะ ให้ระวังนะคะ อย่าอยู่ในที่ที่แจ้งหมดละ ถ้าเห็นฟ้ามืด ฝนมาให้รีบเข้าบ้าน อย่าอยู่ใต้ต้นไม้ว่าซั่น ไม่ปลอดภัยนะคะ เข้าเฮือนเข้าซานนะคะ ให้ทุกคนโชคดี ให้ทุกคนมีความสุข อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าค่ะ ฮักแพงแบ่งปันนะคะ มาแล้วค่ะ ฝนกำลังจะมาค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ กลัวฟ้ากลัวฝนเหมือนกันนะคะ ถ่ายเอาบรรยากาศให้ชมกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า